ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับซึ่งเป็น part ที่เก้านะครับผมได้ไปดูมาแล้วนะฮะได้ระลึกชาติได้แล้วนะฮะปรากฏว่าเป็น part ที่เก้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่สิบนะครับผมเดี๋ยวแป๊บเปิดฉากมาก็มีเสียงเพลงแล้วต้องขอ reset reset sound สักครู่หนึ่งนะครับผม reset sound อย่างรวดเร็วนะฮะทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านนะครับอ่าพื้นพวกนี้นะครับพื้นพวกนี้นะครับก็สามารถเอาหินเนี่ยไปวางไปใส่นะฮะเครื่องเครื่องตัดนะครับมันจะทำการตัดหินของท่านนะครับให้เป็นแผ่นแผ่นแบบนี้อ่าแล้วเราก็จะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีการปรับนี่เจ๋งไหมนะครับมีการหมุนแผ่นหินได้ด้วยนะครับอือหือเลิศเลยฮะมันก็จะมีอยู่สองแบบโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแกะออกมาก่อนอ่ะโอเคครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับในม็อดของอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไออะไรนะ Diven Diventory Attery Makery Bakery เอาเบเกอรี่มันขนมไอ้บ้าเอ้ยถ้าเกิดว่าทุกท่านกำลังฟังอยู่จะได้ยินเสียงเปิดสมุดนะฮะผมจะทำการเปิดสมุดนะฮะ Decoration นะครับผมก็คือหมอดตกแต่งนั่นเองนะฮะผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วไม่ได้หาเหวอะไร <laughs> ไม่ได้หาเหวอะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะฮะโอเคครับผมอันนี้อันนี้เขาทำยังไงอะอ๋อเขาเอาห้าอันมาวางไว้และอันนี้ก็เป็นเสาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทดสอบลองทำดูก่อนนะฮะว่าเขาไว้ใช้ทำอะไรบ้างอ่ะตัดสองอันเลยทีนี้และอันนี้คืออ๋ออันนี้คือพื้นพื้นทรายนะฮะน่าจะคราฟโต๊ะคราฟธรรมดาได้อยู่โอเคครับผมเราจะมาหาว่าหมดเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างอ่ะฝนก็ได้หยุดตกไปแล้วนะครับถ้าเกิดทุกๆท่านแงบหูฟังอันนี้คือโอ๊ยของตกสมะต้องขออภัยด้วยครับพอดีว่าของในห้องผมเนี่ยแหละตกนะฮะแคทอยู่ในห้องหอพักอันนี้คือ iron firewood นะฮะและเออเสียงโทรศัพท์เข้าขอบคุณอย่างสูงครับทำให้หน้าจอยังอยู่นี่อยู่นะครับโอเคเขาผลิตอย่างไรนะฮะเขาใช้เหล็กเขาใช้โอ้โหแผ่นเหล็กเลยเหรอเออคือ mod นี้ผมก็ยังไม่เคยลอง craft อะไรพวกนี้ออกมาเลยนะผมจะลอง craft มาเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆก่อนนะครับผมเริ่ม เริ่มจากเจ้านี่นะฮะ อ่า เป็นไม้โอ๊กละกันเนาะ อืม อยู่ไหนอะอ้าว ไม้โอ๊กบ่มีกา jungle dark oak อ้าว เฮ้ย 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 อ๋อ ไม้โอ๊กคือไม้นี่เหรอ โอเค ประมาณว่าเป็นโต๊ะไม้ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ ก่อนหน้านี้ผมก็ อ่ะ วางก่อน อ่ะ ผมลอง craft เจ้านี่ดูครับผม มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเสา เป็นขื่อ เป็นคานอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมขอลองวางเสาขอตกแต่งเลยกัน ทดสอบตอนนี้เลยฮะ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าวางสองอันก็ตกแต่งได้อยู่ What อ้อ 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 อย่างนี้นี่เอง นะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าแท่งเหล็กแบบนี้ก็จะวางได้เฉพาะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้ากากบาทนี้นะฮะ ก็จะ เอ๊ะ ก็ ก็ เดี๋ยว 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 ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันน่าจะต่อกันนี่ อ๋อ จะต้องวางใหม่นะฮะ มันถึงจะต่อกันใช่ไหม อุ๊ย แป๊บหนึ่งครับ ขอ อ่ะ อ้าว ไม่ต่อกันเหรอ หรือว่าต้อง อ๋อ ต้องต่อกันแบบนี้นะครับผม อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะฮะ คือ ถึงจะวางกี่อันกี่อันก็ช่างนะ ถ้าเกิดวางแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาอีกอันนึงมาต่อจะต้องคลิกที่ด้านข้างนี้นะฮะ อย่าไปคลิกตรงกลางนะครับผม อ่า อย่างเช่น อันนี้เป็นต้นนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเกิดคลิกตรงกลางนะครับ คลิกตรงพื้นเนี่ยฮะ มันก็จะอยู่เป็นเสาค้ำจุนพื้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกตรงนี้นะฮะ ต่อจากอีตัวสี่ทิศเราก็จะน่ามาต่อละ เหมือน โอ้โห ถ้าเกิดว่าคลิกตรงนี้ที่ตัวนี้ก็จะต่อตรงนี้ แต่ไม่ต่อกับไอตัวนี้นะฮะ ท่านผู้ชมก็จะงงว่า เอ๊ะ ตัวไหนมันต่อกับตัวไหน เออ สนุกเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเป็นโครงสร้างใหญ่ๆอะซับซ้อนไปซับซ้อนมา อันนี้ขอวางไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ อ่ะ ผมขอ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ แล้วก็วางเจ้านี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ อึ๊บ อืม วางเจ้านี้ไว้อย่างนี้ แล้วก็ลื้อมาใหม่ครับ ลื้อมาใหม่ อ่ะ ลื้อมาใหม่ เออต่อไม่ได้แล้วเหรอ แป๊บแป๊บแป๊บ ต้องลอง อ้าว ต่อไม่ได้นะครับ ต้องต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อลงมา ต่อมาอย่างนี้ โอเค อืม ทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมได้นะครับเนี่ย ไหนๆว่าแล้วผมก็ลองทำเลยละกัน เพื่อความสวยงาม แบบจัดง่าวนะฮะ จัดง่าวฮะ ภาษาเหนือแปลว่า อ่า ผู้ที่ อ่ มีปัญญาเออช่างมันเถอะนะฮะ คาบขวานก่อนนะจุดนี้โอเค อ่ะ มันก็มีขวานอยู่ในมันก็มีขวานอยู่ในตัวแล้วก็ยังคาบมาเพิ่มเติมอีกโอเคครับผมเลื่อยตัวนี้เสร็จแล้วก็เลื่อยตัวนี้อีกสักสองอันรอสักครู่รอสักครู่อ่าวิธีทำโต๊ะตัวนี้ขอดูใหม่อีกครั้งหนึ่งขี้ลืมเหลือเกิน อืมใช้ บวกสามตัวแล้วก็เสาสองเสาเสาสองเสาอยู่ตรงนี้นะเสาสองเสาขอตัด ขอตัดหน่อยขอตัดหน่อย โอเคครับ ขอตัดหน่อยอันนี้สามารถต่อตัวนี้ได้ไหมอ้าวต่อได้เลยโอเคครับผม ก็ work ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลอง ผมขอลอง ผมขอลองอะไรนิดนึง อ๋อมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเอออ่ะ ต่อไปเลยต่อไปเลย อืมอืมสามารถทำเป็น ก็ ก็สามารถทำเป็นอ่าเหมือนเป็นหน้าต่างหรือรูอะไรสักอย่างได้นะครับ รูในตำนาน ที่ใส่เข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้อีกเลยอะไรอะเดี๋ยวก่อนไปคนละเรื่องกันแล้ว นี่ โอ๊กฉันไม่เห็นคำว่าโอ๊กอยู่แถวๆนี้เลยช่างมันเถอะเนาะแต่มันสามารถคาบได้แสดงว่ามันก็ยังมีอยู่นี่เป็นโต๊ะพิกนิก เอ่อนะครับผมก็อุ้ยตายแล้วอันนี้โต๊ะหินนะฮะครั้งที่แล้วก็ได้คราฟไปให้ดูแล้วอ่ะทีนี้ก็ข้ามไปโต๊ะหินเรียบร้อยอันนี้คืออะไรเนี่ยบล็อก acacia block โอเคครับเรามาทำบล็อกกล่องกันดีกว่านะฮะถึงมืดแล้วก็ไม่เป็นไรครับเราไม่กลัวนะฮะตอนนี้ไม้หมด ไม้เมืองเพลงไม้เมืองนี้เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบ เอ้าไม่ใช่ เออต้องมีคลิกขวาที่นี้ อ่ะไหนลองดูซิ อืมเยยำเวโอเคได้มาแล้วครับทำบล็อกกล่องนะครับผม อ่าฮะเอาไว้ตกแต่งนะครับอ่าไหนๆทำแล้วตกแต่งเลย What the fuck เอาสุดยอดนะมันสามารถวางของไว้ข้างในได้ด้วยเอาสุดยอดนะ อืมเป็นอะไรที่ Amazing จริงๆ เดี๋ยวก่อนผมพูดเสียงดังเกินไปหรือเปล่า คือมันสุดยอดอ่ะเฮ้ย สุดยอดจริงๆเลยอ่ะทีนี้ก็ด้านล่างรู้สึกมันจะมีอ๋อมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อบวกเหล็กบวกเหล็กบวกเหล็กเหล็กมีเหล็กมีอ่าเอาไว้ก่อนบวกเหล็กได้ด้วยเหล็กดำไหมเอาเหล็กดำเหล็กดำเลยเหล็กเหล็กดำอืม มันจะมีขอบดำกับขอบขาวถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบของดำๆท่านก็ใช้เหล็กดำ แล้วถ้าเกิดว่าใช้เหล็กขาวมันเป็นยังไงวะ เอิ่มไม่ต่างอะไรกันเลย ก็ไหนๆทำเหล็กดำมาแล้วก็ ก็เก็บเหล็กดำไว้ก่อนนี้แล้วกันเนาะ ทำเหล็กขาวก่อนเนาะ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ อ่า เหล็กดำเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนผมทำไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค วางไว้สองอัน อ่ะ ได้เหล็กดำมา อันไหนในที่เขาต้องการที่เขาต้องการเหล็กดำ อ่า ตัววางของไอ้ตัวนี้ โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god ใช้ใช้สามเสาเลยเหรอ ยู อ๋อสามเสา โอเค อ่ะ ต่อเลยครับ ผม ผมว่าผม ผมเอาอยู่ครับผม สยองขวัญและได้ยินเสียงถ้ำ อย่าสยอง แล้วจะได้ยินเสียงถ้ำอะไรเยอะแยะ โอเค ได้กล่องมาแล้วนะครับผม นี่ โอ้ my god มีอยู่หนึ่งบาน สองบาน เข้าไปข้างในก็มีอยู่สองบาน สามารถเก็บของได้ เดี๋ยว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 ถ้าเกิดเราเอาไป เอาไป เอาไป เอาไปติดผนัง โป๊ะ มันก็จะดูหรูหราเลยทีเดียว โอเคนะฮะ เป็นตู้เก็บของนะครับผม รู้สึกว่าตู้สามารถจะพัฒนาได้อีก โดยการ อันนี้อะไรเนี่ย ขอดูก่อนนะ คลิกอะไรนะ กด R ใช่ไหม อ่าฮะ แล้วก็มีอะไรด้วย อ่า ทำให้เป็นตู้ใหญ่ขึ้น โดยการใส่เจ้านี่ลงไป นี่ ทำเป็น oh my god oh my god นะครับผม ก็เหมือนกับเป็นเคาน์เตอร์ เอ่อ เคาน์เตอร์สไตล์นะฮะ ที่มีผู้ก่อการร้ายกับผู้ต่อต้านผู้ก่อการร้ายนะครับ คนละเคาน์เตอร์แล้ว นี่ เลิศค่ะ โอเลิศค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ท่านจะ อ๋อโชโกโบลูกพ่ออยู่ข้างล่าง ทุกท่านจะรับอะไรไม่ทราบคะ โอเคครับผม เราเลิกเล่นกันแค่นี้พอก่อนนะฮะ อ่ะ เราได้ เรามารู้วิธีการใส่ตู้ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลาของผมก็ยัง ยัง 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 ยังอยู่ครบกันสองตัว ผมว่าผมจะทำเป็น เอาจริงๆนะ ผมจะทำเป็น อ่า โดมกระจกใต้น้ำไป อ่า ใช่ลูก ลูกพ่อก็เข้าใจพ่อนะ พ่อจะทำเป็นโดมกระจกใต้น้ำลอยไปทางฝั่งนู้น อะไรอย่างเงี้ย เหมือนโดม โดมปกรณ์ลำ คนละโดม นะฮะ โอเคครับ มาดูเครื่องกรองฝนกันนิดนึง เมื่อ part ที่แล้วเรากรองฝนไป มันก็จะมีน้ำมาให้ เป็นอะไรที่ <laughs> เราจะมีน้ำกินฟรี <laughs> โอ้โห เต็มทุกอันอะน้ำ โอ้ น้ำไม่ต้องไปทำอะไรละ อืม สบายละ ข้อดีของการฝนตก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำอะไรเนี่ย ผมมาดูปลาเสร็จแล้วผมมาดูตัวนี้เสร็จแล้วผมมา เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อ ผมจะมามานอนหลับนะครับ แล้วก็มาพาทุกท่านไปดูการบึดจำบึดนะฮะ บึดจำบึด เอ้า บึดจำบึดพายเรือกันระหว่าง อ่า ลูกของผมกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าที่ ไม่ใช่ว่าที่แล้วล่ะ สามีแล้วล่ะมั้ง โอเคครับผม อ่า ผมขอเรียกว่าลูกๆทั้งสองฮะ เราจะมาดูลูกๆทั้งสองเรา ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจในการดำรงเผ่าพันธุ์นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก็บรรจงไปหาสองตัวมานะครับผมสำหรับคนที่ลงม็อดนี้นะฮะ คนที่ติดใจ Final Fantasy นะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะ Lover แดงนะฮะ <laughs> ผลแดงผล Lover นะครับผมเอาให้เขากินทั้งคู่เลยนะครับ ให้เขากินเสร็จนะฮะ กรุณาออกมาจากนี่ครับ เอาออกมาจากกรงนิดนึงฮะ แล้วก็ดูเขานิดนึงนะครับ นั่นๆได้มาแล้วครับ นี่ลูกน้อย หนึ่ง ตัว ก็ผมไม่รู้ว่าจะเลี้ยงเขายังไงอ่ะ จริงๆนะ คือคืออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็นะ เป็นอย่างคลิปเอ่อลูกลูกบักอะไรหรือเปล่าพอเปิดประตูลูกจะวิ่งไปเลยใช่ไหม ฮึบ ฮึบน่ะออกมาแล้วนะฮะ คือไม่รู้จะบั๊กหรืออะไรหรือเปล่า อีกสักพักหนึ่งเขาก็ตายนะผมก็งง มันมันใช้อะไรในการเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก เอ่อตัวน้อยๆเนี่ย เอ่อเอ่อเอ่ออยู่ไหนนะเอ่อเอ่อ เอ่อต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะนะอ่ะแบบนี้หรือเปล่าไอไอไอพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยไอพิงค์เนี่ยเป็นอะไรเนี่ยพิงค์เอ่อ ไอไอไอสองอันนี้หรือเปล่าสำหรับเลี้ยงเด็กหรือเปล่า คือผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูเลยแล้วกัน มันมันมันใช้อะไรบ้างนะ อ่ะผมผมเอามาหมดเลย ผมไม่รู้ว่าเอาตัวไหนเลี้ยงลูก ลูกของลูกเลี้ยงหลานดีเออ อ่าอ่า มันมันเอาสีแดงผสมจะเออโหสีแดงเหลืออยู่นิดเดียว Poppy Love โอเคครับ แล้วก็สีโอ้โหสี สีชมพูก็มีอยู่อันนึงโอเคครับ อ่ะเดี๋ยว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 ผมว่าผมแปลงเรียบร้อยแล้วอ่ามาสีแดงเสร็จ แรงฤทธิ์อ่ะ ผมขอลองลองดูก่อนว่าใช้ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงเจ้าลูกน้อยหรือเปล่า หรือว่าใช้สีชมพูเนี่ยพิงค์เนี่ยในการเลี้ยง นะฮะโอเค อ่ะวางต่อต่อกันเป็นทอดเป็นทอด ทอดเนี่ยมันจะให้ความอร่อยกว่านึ่งหรือย่างนะครับ มันมี ของมันมีในเรื่องของกลิ่นอายของอ่า ไม่ไหม้นิดนึงนะครับ แล้วก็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 ยังอยู่ในนี้อยู่นะฮะอ่ะ เออ เออผม ลูกไปอยู่ใกล้ประตูทำ นี่เขาก็ไม่กินนะ ผมคลิกขวาแล้วหลายๆครั้งเขาไม่กิน นี่เขาก็ไม่กิน นี่เขาก็ไม่กินแล้วแล้วแล้วนี่เขาก็ไม่กินแล้วแล้วผมต้องต้องเลี้ยงยังไงอ่ะคือคือ เขาไปบ่อยมากเลยผมก็งงหรือว่าต้องมีแอ่งน้ำหรือยังไง อ่ะ นี่นี่คือขนนกทำไมมันมันมาอยู่ตรงนี้อ๋อผมไม่สามารถเก็บได้อ่ะ อ่ะเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งผมยังงงๆอยู่ว่าเลี้ยง เลี้ยงลูกโชโกโบยังไงนะครับผม ทีนี้ก็เก็บเก็บสีโอ้ยโอ้ย เก็บสีไปนะฮะเก็บสีไป แล้วก็เก็บอี อ่าผมลืมใช้ตัวนี้เลี้ยงอ่ะ red กับ pink นี้ผมยังไม่รู้นะครับเอาไว้ทำอะไรนะฮะอาจจะให้ตัวสีชมพูนะครับเลี้ยงตัวสีชมพูนะครับโชโกโบใน ใน mod Chocobo นะฮะเขาจะมีสีทั้งหมดหลายสี ชะเอิงเอยนะครับผม ซึ่งสีทองเนี่ยจะเป็นตัวขั้นสุดยอด กดคลิกขวาก็ไม่ได้ ลูกพ่อไม่รู้จะเลี้ยงลูกยังไงเดี๋ยวลูกก็สวรรคตนะลูกเอ้ย หลานเอ้ย ตาไม่รู้จะเลี้ยงเจ้ายังไงล่ะหลานเอ้ย ขอเก็บพัมกินกันหน่อยเนาะโอเค ครับผม อ่ะ ประจำหน้าที่กันต่อสำหรับ mod ของเอ่อ decoration นะฮะ อ่ะ มาต่อกันอีกสักนิดนึงก่อนที่จะจบ part กันนะฮะ คุยกันไปคุยกันมาไวมาก ผมเป็นคนที่คุยไปคุยมาทำไมมันไวเหลือเกินเนี่ยเฮ้ย อ่า ผมทำกล่อง ผมทำตู้ ผม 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 ผมทำตู้เสร็จ อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย พีระมิด This is a pyramid อ้าว อ้าว แถมกดไม่มีบอกด้วยว่าทำยังไง ถ้าเกิดกดแล้วไม่มีบอกว่าทำยังไง แสดงว่ามันต้องเป็นรูปร่างอยู่ในนี้แน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ เห็นไหม small เอ่อ พีระมิด เอ่อ แต่ตอนนี้คือ low iron ingot คือ ingot ผมน้อยมาก อันนี้คืออะไรเนี่ย คือใช้แบบนี้เหรอ อ๋อ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย Oval Iron Cap หมวกหรือไงครับ และเนี่ย plus Iron Cap หมวกอีกอันหนึ่งเหรอครับ โอเคครับผมยังไม่ทำนะครับ เพราะผมมีลางสังหรณ์นะฮะ อ่า ต้องฟังเพลงนี้เลยนะฮะ ลางสังหรณ์นะฮะ เป็นเพลงที่ดีมาก มันทำยังไงได้อีกอะนอกจากไอไอไอนี่ นอกจากไอนี่ แล้ว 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 แล้วไม่มีแล้ว อ่ะ ทำเป็นกล่องก็ไม่ได้ โอเค ช่างมันก่อนครับ เพราะว่า iron ผมเหลือแค่ เก้า ก้อนนะฮะ ซึ่งผมก็จะทำอีตัวนี้นะฮะ ซึ่งใช้ iron อีก สาม ก้อนนะครับผม โอเค หนึ่ง สอง สาม นะครับผมคือทรัพยากรเหล็กเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วก็เอามาถลุงเปลืองขนาดนี้ก็ Amazing Thailand กันเลยครับ อ่ะ วางไม่ได้เหรอ What the What อ้าว สองอันนี้ทำเป็นแผ่นเหล็กได้ด้วย โอ้โห What the เดี๋ยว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  What the ผมต้องการทราบวิธีการทำเจ้า เจ้า เจ้าไอแผ่นเนี้ย ไอไอแผ่นอะไรนะ แผ่นตะกี้เนี่ย เออ แผ่นดำๆเนี้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า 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 ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิด ไม่นะจอร์จ จอร์จจะทำให้ไอตกใจ นั่นไง แบบนี้ อ้อโห สีดำก็ทำได้ แต่ผมยังไม่รู้จะไปตกแต่งอย่างไรดีนะครับ เจ้าเสานี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีของมาวางไว้ข้างบนนะฮะ อือใช้ pickaxe ขุดกลับมาเหมือนเดิม เร็วๆเร็วๆครับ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 ได้สามก้อนครับเร็วๆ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 โอเคครับขอบคุณมากฮะ thank you อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อย่าบอกโอ้โหเอาจริงดิ อือหือ เลิศครับ อืมได้หกแผ่นเลยเลิศเลย อืมแล้วก็ต้องใช้เหล็กอีกสองก้อนในวางขนาบข้างขอบคุณมาก อ่ะมาดูอย่างอื่นต่อนะฮะ มีเจ้านี่เสร็จอ่าอันนี้คือ โอ๊ก อ่าอะไรเนี่ย อ่าช่างมันเถอะครับอ่ะลองทำเลยละกันนะฮะมันเป็นอะไรที่น่าจะทำง่ายอยู่นะฮะ ขอไม้ โอเคเพลงมาจัดไปเลิศโอเค วางไว้แบบนี้ได้มาหกก้อน ได้มาหก ได้มาหกขั้นนะฮะ สแท็บ slab slab นะฮะอ่ะวาง slab หนึ่งอันแล้วก็ stick สองอันขนาบข้างได้ตัวนี้มา โอ๊กอะไรเนี่ย อ่ะได้โอ๊กนี่มาอันนี้คืออะไรเนี่ยคือไว้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บวางแบบนี้แล้วก็ วางของได้ไหม คือวางของไม่ได้เหรอหรือว่าแขวนป้าย หรือว่าต้องคลิกขวา อ่าอ่ะลองอันนี้ ก็ก็ไม่ได้นั่นคืออะไร ผมว่ามันมันเหมือนกับว่ามันน่าจะวางของหรือวางอะไร ไม่ใช่ละ ผมว่ามันจะวางของหรือวางอะไรได้สักอย่างต้องไปศึกษามาก่อนนะครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังได้อีกยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ นานแล้วนะฮะอ่ะเก้าอี้ อ่ะโอเคเรามาทำเก้าอี้กันดีกว่านะครับผมวางแบบนี้เลยนะครับตามที่เขาว่านะฮะแล้วก็วางแบบนี้เป็นรูปเก้าอี้นะฮะ คลิกดึงมันออกมาครับผม เอา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องมันเหมือนเพิ่มขึ้นมานิดนึงหรือเปล่า อ่ะก็ได้เก้าอี้คลิกขวาที่เก้าอี้ไม่ได้ต้องจินตนาการว่าเรานั่งลง นั่งหรือยังครับ มันเหมือนยืนบนเก้าอี้โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะมีเก้าอี้มีพื้นมี มีดิสเทรมมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกท่านก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็เอาไปใช้แล้วแต่ความคิดใครว่าฉันจะทำแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้มันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้ตามความสร้างสรรค์ของแต่ละท่านเลยนะครับผม สามารถทำได้เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวขอสักครู่ ไม่ไงพอดีเห็นแล้วมันอยากทำไง โอเคไงพอดีเกิดความโลภเล็กน้อย ทำสักสองโต๊ะ สักสี่โต๊ะน่าจะ work มันน่าจะเป็นอะไรที่ Amazing Thailand สี่ไหมได้สาม ได้ยังไง ขอหน่อย อ่ะได้สี่แล้วโอเค ไม่ไงครับ คือผมเห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ที่จะลองทำดูนะฮะ โป๊ะมาสี่อันนะครับผม วางดูเลย หนึ่ง สอง โอ้โห ต่อกันให้ด้วย เลิศครับ ขอบอกนะ จุดจุดนี้เลิศครับผม วางของได้ไหม เอ่อ วางบล็อกไม้ เพื่ออะไรครับ ทำไมไม่วางพวกแอปเปิล เออ อ้าว ยังอยู่บนโต๊ะ โอเค ยี่สิบสอง นาทีแล้วนะฮะ ก็เป็นเวลาอันควร คือเข้ามาแต่ใน part นี้ผมก็พูดไม่หยุดไม่หย่อนไปพูดได้ยังไงวะ คือไม่เบื่อบ้างหรือไง วางแบบ โอ้ สามารถสลับด้านกันได้ด้วย Oh my god Oh my god Oh my god เดี๋ยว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  มันสามารถวางเป็นแบบนี้ Oh my god ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็ มุมนี้ แล้วก็ อ่ะ มุมนี้ แล้วก็ มันถูกหรือเปล่าวะ ถูกมุม อ่ะ โอเคครับผม ก็จบแล้วนะครับ ไปอีกหนึ่งวันนะครับ ราวๆยี่สิบนาทีนะฮะ หมดวันหนึ่งวันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาในณที่นี้นะฮะ part ต่อไปนะฮะ เราจะออกจาก อ่า Decoration Craft นะครับผม มาเป็นในเรื่องของการทำฟาร์ม การหาวัว การหาแกะ การหากระต่าย การหาหมูไก่ ม้า หมู กา หมา กา ไก่ แมว เอ่อ อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ผมจะออกผจญภัยด้านนอกแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ จงมีสวัสดิภาพมีชัยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะครับผม ก็จะออกไปข้างนอกแล้ว อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะ โต๊ะมันก็จะมีเก้าอี้อีกใช่ไหม ใช่ ฉันลึก ฉันนึกแล้วนะฮะ นึกแล้วนะฮะ โอเค ไหนๆนึกแล้วก็ทำเลยนะฮะ ไม่จบ part กันสักทีนะฮะ โอเคนะฮะ อ่า วางอีก เอากี่ตัวดี เอา เอาสองตัว เอาสี่ตัว อึ๊บ อ่า โอเค วางไว้แบบนี้ วางไว้แบบนี้ ปั๊บ มานี่ อ่า วางเก้าอี้ โอเคครับผม เก้าอี้ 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 เก้าอี้เสร็จแล้ว แล้วก็ เก้าอี้อยู่ไหน อ่า เจ้านี่เสร็จ อ่าฮะ แล้วก็ อุ้ย ลืมไป เก้าอี้มาต่อเลยนะครับผม ขอ ขอ ขออีกนิดนึงก่อนจบ part ก่อนจบ part อีกสองอัน อีกสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อุ้ย อย่าเลยสิ อ่า เรียบร้อย โต๊ะข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะเอาไปทำเยี่ยง ท่านจะไปทำอะไร ผมก็ยังไม่ทราบได้ แต่ตัวนี้มันเป็นวอลเปเปอร์ตกแต่งได้ แต่ตัวนี้คืออะไรนั้น กับผมต้องขออภัยด้วย ครั้งต่อไปถ้าผมรู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้ก็จะมาบอกทุกๆท่านนะครับ มันสามารถห้อยของได้ไหม เผื่อมันห้อยของได้ ไม่ ไม่ได้เลยเหรอ ขอบคุณค่ะ โอเคครับผม โชคดีครับ อ่า see you again next time ครับ เจอกันครั้งต่อไปครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอได้เป็นภาพหน้าปกวิดีโอ what โอเค อยู่ตรงนั้นก่อน skeleton อยู่ตรงนั้นก่อน โอเคครับผม โชคดีกันครับ เจอกันครั้งต่อไปครับผม สวัสดีครับ goodbye บ๊ายบาย